สโบโรบอทคำนวณสถิติบอลด้วยระบบ เอ ไอ แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์ได้ที่ แอท สโบโรบอท หรือศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ถ้าสมัครแล้วนะครับบอกว่ามาจากชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ มีช็อกรังนิกจ้องชิวหัวหอกปืนเฟืดของเชลซีร่วมทีมแมนยู เชื่อได้ไหม เชื่อได้หรือไม่สื่อเมืองสกอร์เปิดเผยครับรับรังนิกกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กุนซือคนใหม่นะครับมีแผนคว้าตัวติโมเวอร์เนอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีศรัทธาในฝีเท้าของดาวยิงทีมเชลซีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วกุนซือชาวเมืองเบียร์ครับตกเป็นข่าวเล็งเป้าดึงอาดามาไฮดาร่ากองกลางทีมชาติมาลีของทีมอาบาลิซิกมาร่วมทัพปีศาจแดง ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลปีใหม่นี้เนื่องจากเขาเป็นคนดึงตัวนักเตะแอฟริกันให้ย้ายมาจากทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กมาเล่นในลีกออสเตรียมาค้าแข้งในบุนเดสลีกา อย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับบิลสื่อเมืองเบียร์เปิดเผยว่ารังนิกต้องการดึงตัวติโมเวอร์เนอร์มาอยู่ในโรงละครแห่งความฝันอีกรายในช่วงสัปดาห์นี้เนื่องจากศูนย์หน้าทีมสิงห์บลูเป็นพ่อค้าแข้งที่เขาเชื่อมั่นในความสามารถเป็นพิเศษด้วยเหตุผลที่เวอร์เนอร์เคยอยู่สังกัดทีมอาบาลิซิกเช่นเดียวกันทั้งนี้ครับรังนิกเป็นคนเซ็นสัญญาฉุดกองหน้าทีมชาติเยอรมันมาจากทีมสตุตการ์ทมาค้าแข้งกับอาบาลิซิกในปี สองพันสิบหก กระทั่งแวร์เนอร์มาเปล่งประกายเจิดจ้าคลำเป้าได้ถึง สิบหก ประตูและ สิบสอง แอสซิสต์ในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะเพิ่มสถิติดังกล่าวได้เป็นเท่าตัวในซีซั่นถัดมา ด้วยเหตุผลนี้รังนิกจึงมั่นใจในเพลงเตะของติโมเวร์เนอร์อย่างแรงและต้องการให้เขามาสวมชุดยูนิฟอร์มของเรดเดวิลในซีซั่นหน้าต่อจากไฮดาร่าขณะเดียวกันนะครับรังนิกยังถูกพูดอีกนะครับว่าเกือบที่จะได้ตัวเออร์ลิง สปอร์ตฮาแลนด์มาค้าแข่งกับอาบาลิซิกอยู่แล้วแต่สุดท้ายหัวหอกร่างยักษ์เลือกเซ็นสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จึงทำให้เขาก็ยังหวังนะฮะอยากได้สตาร์ดังทีมชาตินอร์เวย์มาร่วมทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและแน่นแฟ้นกับพ่อค้าแข้งชาวนอร์เวย์นะฮะ ทัวร์ลงเต็ม ไอ จี โดมือลั่นกดไลค์คอมเมนต์จวกลีโอเนลเมสซี่ป้นบัลลังก์ดอร์ดราม่าอีกแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกลายเป็นประเด็นให้พูดถึงกันอีกครั้งเมื่อเขาดันไปกดไลค์ ข้อความวิจารณ์ในเชิงลบต่อลีโอเนลเมสซี่ที่ได้รับรางวัลลูกบอลทองคำแถมยังตอบสั้นๆแต่ทำให้สนั่น ไอ จี เลยทีเดียวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสตกเป็นประเด็นในวงการลูกหนังอีกครั้งหลังไปกดไลค์คอมเมนต์ของแฟนบอลรายหนึ่งที่กล่าวหาว่าลีโอเนลเมสซี่ไม่สมควรได้รางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมสซี่ผงาดคว้ารางวัลรองเท้าทองคำบัลลงดอร์ด้วยการเอาชนะคะแนนโหวตโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพียงแค่ สามสิบสาม คะแนนจากการประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยทำให้เขาได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไปแล้วครอบครองเบ็ดเสร็จถึง เจ็ด สมัยอย่างไรก็ตามนะครับความสำเร็จของสตาร์ลูกหนัง ของปารีสแซงต์แชร์แมงกลับโดนหลายคนไม่เห็นด้วยและมีบางรายนะครับถึงขนาดแสดงความคิดเห็นแบบรุนแรงต่อเมสซี่ว่าปล้นบอลลงดอร์มาจากหัวหอกทีมชาติโปแลนด์ผ่านอินสตาแกรมเว็บไซต์ยอดฮิตแต่กระนั้นหนึ่งในคอมเมนต์ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดเกิดจากการที่โรนัลโดใช้ account ไอ จี ของตัวเองเข้าไปกดไลค์หลังจากที่ได้อ่านข้อความดังกล่าวระบุว่าเมสซี่ไม่คู่ควรกับลูกบอลทองคำในปีนี้ มันเป็นการปล้นสกปรกน่าละอายมันจะน่าเสียใจที่สุดนะครับการที่คุณได้เห็นใครคนหนึ่งที่เก่งมากพอจะรู้ว่าสมควรได้รับรางวัลนี้กระนั้นรางวัลที่เขาได้รับมันไม่มีค่าและซึ่งไร้ความสุขไม่มีความภาคภูมิใจเลย ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออดีตดาวเตะราชันชุดเขียวเรอัลมาดริดและเจ้าหมาลายยูตุสดันไปตอบกับคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยข้อความสั้นๆแต่ได้จงความผ่าน ไอ จี ของเขาว่าเป็นความจริงตอนนี้โรนัลโดปัจจุบันค้าแข่งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์มีโอกาสคว้ารางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยนะครับโดนทัวร์ลงเต็มๆหลังแฟนคลับเมสซี่ไม่พอใจกับการกระทำดังกล่าวของเขานะฮะ แจ็คกิลลิตนะครับย้อนความเกือบได้ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์เปิดเผยเหตุชิ่งวิลล่าโยกซบแมนเชสเตอร์ซิตี้แจ็คกิลลิตนะครับมิดฟิลด์คนดังออกมาย้อนความถึงตอนที่ตัวเขาเกือบย้ายไปแมนเชสเตอร์พร้อมเปิดเผยเหตุผลที่ตัดสินใจชิ่งวิลล่าโดยโยกซบแมนเชสเตอร์ซิตี้แจ็คกิลลิตนะครับกองกลางคนดังชาวอังกฤษออกมาย้อนความนะครับถึงตอนที่ตัวเขาเกือบได้ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์สโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมเหตุผลที่ตัดสินใจชิ่งสิงห์ผงาดอาร์เซนอลโยกซบเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุดนะครับด้วยค่าตัวถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ล่าสุดนะครับแจ็คกิลลิตออกมากล่าวว่าผมเกือบได้ย้ายเป็นร่วมทีมแมนเชสเตอร์แล้วมันใกล้เคียงมากๆแต่สุดท้ายดีลมันก็ไม่เกิดขึ้นตอนนั้นแอสตันวิลล่ามีเกมปรีซีซั่นกับพวกเขาซึ่งผมคิดว่าผมไม่ควรที่จะได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยที่เบอร์ตันแต่เมื่อจบเกมผมบอกกับคริสเตียนเพลสโลซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทีมและเอเย่นต์ของผมว่าถ้าผมไม่ได้ย้ายผมก็จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่และหลังจากนั้นผมก็ได้ต่อสัญญาโดยมีค่าสิทธิสัญญาหนึ่งร้อยล้านปอนด์ถ้าทีมไหนกล้าจ่ายมันก็จะเป็นเรื่องที่วินๆกับทุกฝ่าย ส่วนเหตุผลที่ถามมาว่าทำไมผมถึงตัดสินใจย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะผมคิดว่ามันคือโอกาสเดียวในชีวิตของผมผมเชื่อว่าแอสตันวิลล่าจะดีพอไปเล่นในการใหญ่ๆของยุโรปได้ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานแค่ไหนผมไม่อยากพลาดโอกาสนั้นไปเหมือนกับที่ไมเคิลเว่นพูดเอาไว้ตอนย้ายไปเรอัลมาดริดหรือคุณลองดูสิเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษที่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมคือคนท้ายๆเลยนะแต่ถ้าว่าจากที่ผมได้ลงเล่นในรายการนี้ผมรู้สึก enjoy ทุกนาทีที่อยู่ในสนามมันแตกต่างกับเกมลีกมากๆแน่นอนว่าเราอยากที่จะคว้าแชมป์รายการนี้มาให้ได้ แมนยูยังบอยนะครับไม่ย้ายสนามเตะ ยู ซี แอล สวิตเซอร์แลนด์หาทางออกให้นะครับแม้สกัดโอไมครอน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเป็นกลุ่มนัดสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบยังบอยไม่ต้องย้ายสนามนะครับวันแข่งขันกันแล้วนะฮะหลังทางการของสวิตเซอร์แลนด์หาทางออกให้ บี บี ซี Sport ครับสื่อชั้นนำของเมืองที่ดีรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม F พบกับยังบอยเบิร์นแชมป์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันพุธที่แปดธันวาคมนี้ตามกำหนดเดิม โดยก่อนหน้านี้สวิตเซอร์แลนด์นะครับเพิ่งปรับเปลี่ยนมาตรการใหม่หลังจากพบการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนในหลายประเทศทั่วทวีปยุโรปเลยครับทำให้ยังบอยต้องผ่านการกักตัว สิบ วันเมื่อเดินทางจากอังกฤษเข้าสู่ประเทศซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาต้องเลื่อนหรือโดนปรับแพ้เกมลีกถึง สาม นัดที่จะพบกับซิยง เอฟ ซี บาเซิลและลูกาโน หากต้องการรอจนกว่าจะกักตัวแล้วเสร็จสิ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ด้วยเหตุผลนี้ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าแมนยูอาจจะต้องย้ายไปเตะกับยังบอยที่สนามเป็นกลางเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการกักตัวถึง สิบ วันของสวิตเซอร์แลนด์แต่ก็จะทำให้ปีศาจแดงต้องสูญเสียรายได้หลายล้านปอนด์จากค่าตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันในฐานะทีมเจ้าบ้านอีกด้วยแต่ล่าสุดนะครับรัฐเบิร์นซึ่งเป็นที่ตั้งของสโมสรยังบอยก็ได้ผ่อนปรนให้ไม่ต้องกักตัว สิบ วันเมื่อกลับเข้าถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วโดยกำชับให้ทุกคนภายในทีมต้องอยู่แบบ bubble อยู่ในเฉพาะสถานที่และเดินทางได้ในเส้นทางที่กำหนดให้อย่างเคร่งครัดตลอดเวลาที่อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สองธันวาคมครับ